วันนี้ที่บ้านจะทำผัดผักบุ้งกินจ้า ผัดผักบุ้งใครๆก็ผัดเป็น แต่สูตรใครก็สูตรมันนะจ๊ะ มาดูนะว่าแม่แต้วผัดแบบไหน เตรียมกระเทียมผักบุ้ง ใส่เต้าเจี้ยว สูตรใครก็สูตรมัน ใส่น้ำมันหอย นิดเดียวนะคะ เราจะใส่นิดหนึ่งเพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อม ใส่น้ำตาลนิดนึง ในการปรุงรสก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะคะ ใส่ผงชูรสนิดนึง นิดเดียวนะคะ ในการทำอาหารแต่ละบ้านก็กินรสชาติไม่เหมือนกัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยจ้า จากนั้นเราก็นำผักบุ้งที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ เทใส่ลงในกระทะเลยค่ะ ผัดเลยนะคะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งบ้านเลย ผัดผักบุ้งนี่คั่วไม่นานหรอกค่ะนะ เราผัดแป๊บเดียว เติมน้ำนิดหนึ่งนะคะ มันแห้ง เพราะผักบุ้งเนี่ยเราตั้งสะเด็ดน้ำไว้แล้ว ปรุงแค่นี้ก็อร่อยนะคะ กำลังดีเลย รสชาติแบบนี้ก็คือประจำ เราผัดประจำ ที่บ้านมื้อเย็นเราไม่กินข้าว กินผัดผักบุ้ง ช่วงนี้เราจะซื้อผักบุ้งบ้านๆประจำเลยที่ชาวบ้านปลูกกันเอง ไม่ใช่ผักบุ้งจีนนะคะ เป็นสายพันธุ์ผักบุ้งพื้นเมือง เราผัดให้ผักบุ้งสลด ก็เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ไม่ผัดนานนะคะ เนี่ยใช้ได้แล้ว เดี๋ยวไปหยิบจานมาเลย ตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนทุกๆคนนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบ ผัดผักบุ้งถึงแม้จะง่าย แต่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยผัดกินเองนะคะ ลองทำดูนะคะ อร่อยนะจ๊ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป